สิ้นสุดการรอคอยสาแก่ใจแฟนคลับไปแล้วครับ กับการประกวดรอบตัดสิน Mister Star Thailand 2023 เวทีประกวดหนุ่มหล่ออันดับหนึ่งของไทย หล่อฉลาดสมาร์ททั่วไทยทั้ง 77 จังหวัด ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มฉลองครบรอบ 5 ปี จัดการประกวดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ ไปเมื่อวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ที่ห้างดังชั้น 4 โคราชฮอลล์เซ็นทรัลโคราช โดยที่ 1 ในปีนี้ได้แก่มิสเตอร์สตาร์เชียงราย ไตร ไตรเวียงเจริญครับ
ได้ผู้ชนะคว้ารางวัลไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับเป็นไงบ้างครับ
ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆเลย
ใช่
ใช่ครับ เพราะว่าต้องขอบคุณประชาชนทุกคนทั่วเมืองไทยที่ ให้เขาเรียกว่าเชียร์มิสเตอร์สตาร์ทุกๆปี แล้วก็ติดตามทุกๆปีสำหรับปีนี้ก็ได้หนุ่มหล่อ คือมาจากหลายภาคหลายจังหวัด
อืม
แต่ว่า เราดูตั้งแต่การเก็บตัวแล้วก็ดูรอบตัดสินด้วยของคณะกรรมการ
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งเวทีของเราไม่มีบล็อกไม่มีล็อกตำแหน่ง
อืม
นะฮะอยู่ที่ความสามารถของน้องๆแต่ละคน
ครับ
ครับ
ในปีนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกว่าทุกปีมีโชว์ต่างๆน้องๆให้เห็นศักยภาพมาเต็มที่
ใช่ครับ อยากให้น้องๆทุกคนได้โชว์ศักยภาพแล้วก็ความสามารถของตัวเองออกมา ครับ
เพราะอะไรครับปีนี้เราถึงเอาระเบียบไปเอ็กด้วยบนเวที
อ๋อ อยากให้น้องที่มีความสามารถในการร้องเพลงอะครับ
ครับ
ได้โชว์ศักยภาพความสามารถของตัวเอง ได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา ให้กับท่านผู้ชมได้เห็น คือไม่ใช่แค่คำพูดหมายถึงว่าเขาจะได้โชว์ศักยภาพความสามารถของตัวเองในวันที่รอบตัดสินเลยอย่างเงี้ยครับ
ถูกใจแม่ยกต่างๆกันเพียบเลยในไลฟ์ก็แบบคนติดตามกันเยอะมาก
ครับ ครับ
ครับผม
อืม
มันปีหน้ามันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ขึ้นอีกไหมครับ
ก็ต้องรอติดตามชมครับ
อ่าครับผมรับตำแหน่งแล้ว
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ
อืม
เพราะว่าตอนที่เข้ากองประกวดวันแรกก็รู้สึกว่าพี่ๆหลายคนเขาก็เก่งแล้วก็หน้าตาดีกันมากๆก็ไม่รู้ว่าเฮ้เราจะมีพื้นที่ในเวทีนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอได้ตำแหน่งแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
อืม เตรียมตัวจริงๆแล้วตัวเองเตรียมตัวมาขนาดไหนสำหรับเวทีนี้
ถามว่าเตรียมตัวมาขนาดไหนก็ค่อนข้างพอสมควรครับก็ก่อนหน้านี้ก็เราก็พอมีประสบการณ์อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่เคยเจอเวทีที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็นำ basic ที่เราเคยเจอมาอะไรเงี้ยครับหรือว่าประสบการณ์ที่เราเคยมีมาแล้วก็พยายาม เพิ่มเติมตรงนั้นไปใช่ครับ
อ่า ลองดูพูดต่อเลยครับ
ครับ
แล้วก็
ก็ รู้สึกว่าตกใจกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวทีใหญ่เวทีแรกสำหรับผมเหมือนกันครับ
อืม
ก็ ในการที่ ผมก็รู้สึกว่าได้เจอพี่ๆน้องๆที่มีความสามารถที่หลากหลายมากๆและผมก็ยินดีมากๆที่ได้เจอพวกเขาครับก็ขอบคุณพวกเขาเหมือนกันครับที่ทำให้ผมได้เจอแล้วก็มีประสบการณ์ในวันนี้เหมือนกันครับขอบคุณครับ
สองสองครับ
ครับผมก็ ผมไม่คิดว่าแบบจะเข้ามาอยู่ใน top 5 ด้วยซ้ำครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นเวทีแรกเหมือนกัน ครับ เป็นประสบการณ์แรกเลย ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับของผมก็รู้สึกดีมากๆครับที่ได้มาอยู่ในจุดนี้ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะมาได้ไกลขนาดนี้ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 77 คนที่ให้เรามารวมกันมาร่วมสนุกกันมาร่วมประกวด แล้วก็อยากจะขอบคุณ เวทีมิสเตอร์สตาร์ขอบคุณพี่เลี้ยงขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเหนื่อยเพื่อที่จะให้งานมันออกมาดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ก็ที่ผมคิดนะครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้น แล้วก็ผมก็ happy มากเลยที่มาได้อยู่จุดๆนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์แรกของการแสดงเวทีครับ แล้วก็ผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ดรมีแผนจะเอาน้องๆไป ทำอะไรต่อบ้างครับ
ตรงนี้ต้องดูที่ว่าน้องแต่ละคนมีศักยภาพความสามารถด้านใดบ้าง เราก็จะส่งเสริมด้านนั้นครับ
ตอนนี้เห็นแววหรือยังคะ
อ๋อตอนนี้ก็พอเห็นบ้างครับ
คิดว่าจะไปทางไหน
อ๋อคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของงานการแสดงอะครับครับ
ในส่วนของตัวเพลงเองที่น้องๆมา X กับระเบียบก็มีเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะอย่างพี่หนึ่งของเราก็คือร้องเพลงได้ด้วย
ใช่ครับ
นิดหน่อยนิดเดียวครับต้องพูดว่านิดเดียวดีกว่าจริงๆครับ เพราะว่า พี่ๆที่ได้ Star Voice ก็คนนั้นเขาก็เก่งจริงครับใช่ต้องพูดว่านิดเดียวดีกว่า
อย่างวัน
ก็คือทั้ง5คนไม่ว่าเขาจะสนใจไปในทิศทางไหนเราก็สนับสนุนที่
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เองมีกรรมการที่เป็นศิลปิน และก็เป็นผู้กำกับต่างๆมาเป็นกรรมการด้วย แอบมาจีบแอบมาอะไรยังไงกันหรือยังครับ
อ๋อจริงๆแล้วเป็นพี่เป็นน้องกันที่ร่วมงานรู้จักกันมานานยาวนานก็เลยมาช่วยกันเป็นกรรมการมากกว่าครับ
แต่ก็ถือว่าเขาสนใจเพราะว่าแต่ละคนก็เป็นผู้จัดกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็เต็มที่เลย
ใช่ส่วนใหญ่เป็นผู้จัดละครครับ
ก็คือน้องๆมีแววที่จะได้แบบ เข้าวงการ
ก็ตรงนั้นก็คงเป็นเรื่องของอนาคตครับ
จะมีแบบไปเรียนคลาสต่างๆเพิ่มเติมศักยภาพให้พร้อมสำหรับการเข้าสู่วงการเพิ่มเติมหลังจากนี้ไหม
ต้องดูที่จังหวะเวลาและโอกาสครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ต่างๆไหมครับ
อ๋อก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ รับชมแล้วก็ทางเพจบ้างแล้วก็เข้ามาชมด้วยตัวเองในการประกวด Mister Star Thailand นะครับยังไงฝากติดตามชมผลงานน้องๆได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
อยากจะขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับทั้งกรรมการและก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ได้จัดเวทีดีๆแห่งนี้นะครับก็ถ้าไม่มีทุกๆคนไม่มีผู้สนับสนุนแล้วก็ไม่มีดร.บุญมาก็จะไม่มีเวทีนี้เกิดขึ้นครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับ